สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าโมฮัมเหม็ดเอสลามีหัวหน้าองค์กรพลังงานปรมาณูแห่งอิหร่านได้กล่าวนะครับว่าอิหร่านกับรัสเซียนั้นเตรียมจะลงนามข้อตกลงฉบับใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยมีเป้าหมายให้รัสเซียนั้นเป็นผู้ก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งใหม่ในอิหร่านทางด้านโมฮัมหมัดเอสลามียืนยันการบรรลุข้อตกลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ารัสเซียกับอิหร่านมีความร่วมมือด้านพลังงานนิวเคลียร์มาอย่างยาวนานข้อตกลงดังกล่าวตอกย้ำถึงการกระชับความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างอิหร่านและรัสเซียสองประเทศที่กำลังเผชิญมาตรการการคว่ำบาตรอย่างหนักจากประชาคมโลก การขยายขีดความสามารถด้านพลังงานนิวเคลียร์ยังคงเป็นวาระสำคัญของอิหร่านขณะที่การเข้ามามีส่วนร่วมของรัสเซียก็ช่วยเสริมบทบาทของตนในโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและโครงการอุตสาหกรรมในวงกว้างของอิหร่านข้อตกลงครั้งนี้มีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาคที่ทวีความรุนแรงขึ้นในระหว่างสงคราม สิบสอง วันกับทางด้านอิสราเอลเมื่อต้นปีนี้ สหรัฐนั้นได้ทิ้งระเบิดโจมตีสถานที่นิวเคลียร์สามแห่งของอิหร่านซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของโครงสร้างพื้นฐานทางนิวเคลียร์ของอิหร่านและเดิมพันเชิงยุทธศาสตร์สำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยบริบทเช่นนี้ความร่วมมือระหว่างอิหร่านและรัสเซียจึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยนานาชาติเนื่องจากมีนัยสำคัญต่อการผลิตพลังงานความมั่นคงในภูมิภาคและการจัดระเบียบทางภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางทางด้านเอสลามีเดินทางถึงกรุงมอสโกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อนำคณะผู้แทนเข้าร่วมงาน World Atomic Week โดยกล่าวว่าการเดินทางของเขารวมถึงการเยี่ยมชมโรงงานและการประชุมกับสถาบันวิทยาศาสตร์และการวิจัย โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความร่วมมืออย่างแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเขาเน้นย้ำถึงแผนงานของอิหร่านในการผลิตไฟฟ้า สองหมื่น เมกะวัตต์จากพลังงานนิวเคลียร์ โดยมีรัสเซียนั้นได้รับมอบหมายให้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ ขณะนี้การก่อสร้างหน่วยที่สองและสามของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บูเชนั้นกำลังดำเนินการอยู่สำหรับโรงไฟฟ้าบูเชนั้นตั้งอยู่บนชายฝั่งอ่าวเปอร์เซียของอิหร่านเริ่มต้นก่อสร้างได้รับความช่วยเหลือจากเยอรมนีในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่แล้วเสร็จด้วยการสนับสนุนจากรัสเซียทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งแรกและแห่งเดียวของอิหร่านที่เปิดใช้งานอยู่ได้ณขณะนี้ทางด้านเอสลามีเน้นว่าโครงการนี้เป็นวาระสำคัญสำหรับทั้งอิหร่านและรัสเซียโดยคาดว่าการเจรจาที่กำลังดำเนินอยู่จะช่วยเร่งความคืบหน้าของโครงการในขณะที่อิหร่านนั้นดำเนินความสัมพันธ์กับรัสเซียก็ยังคงเตรียมความพร้อมสำหรับการเจรจาด้านนิวเคลียร์กับฝรั่งเศสอังกฤษและเยอรมนีหรือที่เรียกกันว่ากลุ่ม อี ซี ที่นครนิวยอร์กนอกรอบการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติทางด้านอับบาส อารักชีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านเดินทางออกจากกรุงเตหะรานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเพื่อนำคณะผู้แทนเข้าร่วมการเจรจาซึ่งมีขึ้นหลังจากการที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติไม่สามารถผ่านมติเพื่อผ่อนคลายมาตรการการคว่ำบาตรภายใต้ข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันสิบห้า ได้สำเร็จซึ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความท้าทายที่ยังคงมีอยู่ในการเจรจาระหว่างประเทศเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ